สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้พาชมสวนที่ชัยนาทนะครับ ดูบวงปลาของเราสิครับ เป็นปลานกยุงนะครับ เลี้ยงดูแลง่าย สวยงามดีนะครับ เป็นวงเล็กๆ เลี้ยงไว้ดูเล่นครับ ผ่อนคลาย บรรยากาศยามเช้า โอ้ก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับ สายแล้ว แต่ความสวยงามยังมีให้เห็น วันนี้แดดไม่ร้อนมากเท่าไหร่ครับ สวยไหมครับ อยากให้ทุกคนได้เห็น นี่คือกระบองเพชรด่างครับ สวยมากๆ ยอดอ่อนของเขาที่แตกตามหนามเล็กๆ เป็นใบเล็กๆ สีขาวๆนวลๆ สวยมากๆ ก้านของเขาลำต้นของเขาสวยมากๆ ขาวอย่างงาช้างเลยครับ เป็นไม้มงคลไม้ประดับไม้ที่เรียกทรัพย์เรียกโชคนะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นมีไว้ เป็นสิริมงคลแก่สถานที่แก่บ้านเรือนครับ ความสวยงามของใบไม้ต้นไม้ ยามว่างดูแล้วสดชื่นครับ รางเงินรางทองของเราก็สวยครับ แยกหน่อมาหน่อเดียว กำลังงามกำลังสวยกำลังแตก สวยมากๆอยู่ในกระถางเล็กๆ เป็นมุมหนึ่งของสวนของบ้าน จัดวางตรงไหนมุมไหนก็สวยครับ ถ้าใจเรามองบวกครับ ไม่ได้ไปไหนชมต้นไม้กันครับ ธรรมชาติบรรยากาศ ผ่อนคลายครับ เสียงนกเสียงไก่ เสียงธรรมชาติ สวยมากๆ บอนสตูล ลายใบเด่นชัดสวยมากๆครับ มีมากทางสตูลทางภาคใต้นะครับ สลับกับบอนกระดาษด่างขาว สวยมากๆ ตั้งไว้เป็นทิวเป็นแถว นี่คือสนเศรษฐีนะครับ สวยจริงๆครับ เมื่อรับกับแสงแดด เป็นไม้ที่ปลูกกลางแจ้งได้ในร่มได้ บรรยากาศของสวนก็เป็นแบบนี้ล่ะครับ ชมกันหลายๆมุมหลายๆมอง ช่วงนี้เข้าสวนกันครับ บรรยากาศเช้าๆเย็นๆ ก็โล่งแบบนี้ล่ะครับ หาความสุขหาความสบายตัวให้ตัวเองบ้างกันนะครับ นี่คือปงป่านะครับ เราได้หัวได้เง่ามาจากเขาครับ สวยมากๆ เรายังมีกอใหญ่ต้นใหญ่อีกนะครับ วันนี้ชมกระถางเล็กก่อนครับ จะแตกยอดอ่อนปีละครั้งนะครับ ปงป่า พะโล้ครับ ก็ชอบแสงแดดเช่นกันครับ มารับแดด ยามเช้าอ่อนๆกันครับ สวยไหมครับ บอน แบล็กเมจิกนะครับ แต่ยังไม่ดำมากเท่าไหร่ครับ ได้แสงแดดมากๆเขาจะดำเองครับ พามาชม ตะเลกะล่อนช่วงนี้ออกดอกสวยมากๆ เยอะมากๆ มีอยู่ สามสี่ กอของบ้าน ออกดอกทุกกอเลยครับ ดอกของเขาสวยจริงๆ อยู่ในตระกูลช้างนะครับ เป็นกล้วยไม้ป่าครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ละครับ อะไรก็ได้ที่เราปลูกแล้วผ่อนคลายครับ ชอบสิ่งไหนทำสิ่งนั้นครับ ฝากชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ